อยู่เมืองนอก บรรยากาศแบบนี้มันเหงานะคุณ คิดถึงเมืองไทยมากเลย เคยคิดนะคะป้านุชเคยคิดอยากจะกลับมาอยู่เมืองไทยอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ก็ เดี๋ยวขอปิดพัดลมก่อน <laughs> ร้อนไหวทอง วันนี้จะมา เล่าและเมาส์เกี่ยวกับความรู้สึกเคยคิดอยากกลับเมืองไทยนะคะ ถ้าเกิด เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ต่างประเทศ ป้านุชเชื่อว่าทุกคนจะมีอารมณ์ ประมาณนี้คล้ายๆกัน ก็คือ อยากกลับบ้าน เมืองไทยก็คือเมืองไทยนะคะ บ้านเกิดเมืองนอนเราเกิดตรงนั้น ญาติพี่น้องเรายังมีอยู่ของป้านุชก็พอมีอยู่บ้างนะคะ ลูกก็ยังอยู่ตรงนั้น2คนนะคะ แต่ประเด็นก็คือในความคิดที่ว่า มาอยู่ตรงนี้นะคะ เกือบจะครบ 23 ปีเต็ม ก็ไม่นานนะคะ ไม่นาน แต่ก็นานพอที่จะรู้สึกว่า เบื่อละ อยากกลับประเทศไทย อยากกลับไปใช้ชีวิตง่ายๆ เงียบๆ นะคะ อยู่กับครอบครัว ถ้าเขายังคิดว่าเรายังเป็นครอบครัวอยู่นะคะ โดยเฉพาะลูกๆ แต่อีกนั่นแหละค่ะ พอมานั่งคิดถึง ปัจจุบันนะวันนี้นะคะ อีกไม่กี่เดือนก็ปีใหม่แล้ว ยังคุยกับว่าที่สามี พี่ทอม ว่าบั้นปลายชีวิตเราจะอยู่ที่ไหนกัน นะคะอยู่ที่ไหนกัน ก็ ป้านุชก็เข้าไปดูเกี่ยวกับพวกคนที่เขา อะไรอ่ะ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าประมาณนั้นใช่ไหมคะ ตอนนี้แคนาดาเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะ ค่าใช้จ่าย living life ค่อนข้างสูงนะคะ ค่าใช้จ่าย ค่าอาหาร ค่าน้ำมันทุกอย่าง แพงหมด ทุกอย่าง ราคาขึ้นหมด เพราะว่ามีผลกระทบทางธุรกิจกับประเทศสหรัฐอเมริกา ถูกไหมคะ ถ้าคนไหนที่ทำงานอยู่ตอนนี้ และอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย จะค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากขึ้น ลำบากมากขึ้นในการแข่งขัน ในการทำงาน ในการสมัครงาน เพราะว่าขนาดเด็กรุ่นใหม่ ช่วงที่ซัมเมอร์ที่ผ่านมานะคะ เขาก็ออกข่าวกันว่าเด็กยุคปัจจุบันนี้นะคะ หางานพาสไทม์ทำค่อนข้างยาก อันนี้เราก็ เอ็นดูเด็กนะคะ เพราะเด็กบางคนเนี่ยเขาอยากจะหาเงินส่งเสียตัวเองเรียนให้จบนะคะ หรือส่งเสียตัวเองเพื่อจะใช้ชีวิตตัวเองไม่ต้องไปส่งให้พ่อให้แม่ เพราะเด็กส่วนใหญ่ที่เมืองนอกที่นี่นะคะ เขาไม่ค่อยที่จะ ต้องให้เงินพ่อแม่ใช้แทบจะไม่มีเลยดีกว่า เพราะเขารู้ว่าพ่อแม่ที่อยู่เมืองนอกเนี่ยเขาจะมีบำเหน็จบำนาญ แล้วส่วนใหญ่ก็จะมีเงินปลดเกษียณของคนสูงวัยที่นี่ใช่ไหมคะ เพราะว่าวัฒนธรรมเขาเป็นอย่างนี้มานาน เพราะว่าถึงว่าพ่อแม่ที่เขามีลูกที่นี่นะ คนต่างชาตินะ พอลูกอายุ 18 เมื่อไหร่ เขาให้ไสหัวออกนอกบ้านไปหาเงินกันเอาเอง ไปใช้ชีวิตของตัวเอง ไป ดำเนินชีวิตของตัวเองอะไรก็แล้วแต่ ออกไปได้แล้ว นี่คือ วัฒนธรรมของพ่อแม่ที่เป็นต่างชาติถูกไหมคะ ส่วนพ่อแม่ที่เป็นเมืองไทยป้านุชก็เป็นแม่คนหนึ่งซึ่ง อยากจะให้ลูกเรียนให้มากที่สุด ส่งเสียให้เขาเรียนในสิ่งที่เขาอยากเรียนถูกไหมคะ แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะคาดหวัง จากเขานะคะ เพราะเรารู้ว่า ไอ้อาชีพที่เขาเรียนเนี่ย ถ้าเขาเลือกผิดเนี่ย มันก็ ไปได้ไม่ไกล แต่เราก็ดีใจที่ว่าเราทำหน้าที่แม่ดีที่สุด คือส่งเสียให้เขาเรียนในสิ่งที่เขาอยากเรียน เพราะว่าก่อนที่เขาจะตัดสินใจเรียนในสิ่งที่เขาอยากเรียน เราก็ได้มีการตกลงและต่อรองก็เรียบร้อยว่า สิ่งที่เราเรียนนั้นมันจะมีผลกระทบในอนาคต แล้วเราก็จะต้องเผชิญกับชีวิตที่อาจจะลำบาก มากกว่าคนอื่นที่เขาจบ แบบที่จะต้องแบบหางานง่ายขึ้น แต่สมัยนี้มันไม่ใช่แล้วไงคะ สมัยนี้มันไม่ใช่แล้ว รวมทั้งป้านุชด้วยป้านุชอยากจะเป็น makeup artist จะมาเป็นช่างแต่งหน้าที่เมืองนอกนะคะ หรือตอนที่อยู่เมืองไทย สุดท้ายบั้นปลายชีวิตตอนนี้ก็มาทำงานสายนวด ทำงานสายธุรกิจ ตอนนี้ก็มาเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ในช่อง YouTube มันก็เปลี่ยนไปตามวัยเวลาและความคิด ถูกไหมคะ ฉะนั้นป้านุชคนเป็นแม่คนหนึ่งเนี่ย เคยคิดอยากจะไปเปิดโยคะ retreat ตอนที่จบโยคะใหม่ๆนะ เพราะช่วงนั้นนะโยคะที่เมืองไทย ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเอางี้ดีกว่า ไม่ค่อยมีคนไทยที่สนใจเปิดโยคะ ทุกเขาเรียกรวบรวมทุกอย่างก็คือพวกอาหารสุขภาพ การโยคะ การนั่งทำสมาธิ จะเต็มที่ที่เห็นนะ ก็คือพวกรีสอร์ท แล้วก็มีชาวต่างชาติ มาฉวยโอกาส หรือมาใช้โอกาสที่ตัวเองมาประเทศไทย แล้วเขาก็เป็นโยคะมา แล้วเขาก็มาสอนที่ป้านุชเห็นในช่วงของป้านุชนะ แต่ตอนนี้ดีใจที่ว่าคนไทยเนี่ยเริ่ม step up นะคะ ก็คือใช้ประโยชน์ตรงนี้ที่เราอยู่เมืองไทย บ้านเมืองไทยเรานี่สวยนะคะ ถ้าคุณมีไอเดียการทำมาหากินเนี่ย คุณอยู่ได้แบบสบายๆ เดี๋ยวนี้ปลูกผักหลังบ้านกินกันประหยัด แต่ก็นี่แหละ ทุกอย่างมันจะค่อยๆเปลี่ยนไป ซื้อปุ๋ยก็แพง ฉะนั้นป้านุชก็ยังคิดอยู่ในใจว่า ยังคุยกับว่าที่สามีอยู่ว่า ถ้าเรา อายุมากขึ้นกว่านี้ เราจะอยู่ที่ไหนกันดี ในบั้นปลาย ซึ่งเราไม่ต้องกังวลในเรื่องของ financial ใช่ไหมคะ ฉะนั้นป้านุชก็ยังคิดอยู่ในใจว่า ถ้าป้านุชทำ YouTube เนี่ย แล้วถ้าเกิดป้านุชไปอยู่สเปน ไปอยู่โปรตุเกส หรือไปอยู่เมืองไทย ป้านุชจะได้มีรายได้เพิ่มเสริมขึ้นมา ไม่มาก ไม่น้อย อย่างน้อยมันก็คือเป็นเงินที่เราหาได้จากน้ำพักน้ำแรงเรา ถูกไหมคะ เมื่อวานนี้ได้ไปนั่งดูเกี่ยวกับคนที่ทำเป็นคลิปนะคะ เกี่ยวกับคนที่เข้ามาแคนาดา พอดูคลิปนี้ก็นึกถึงลูกที่ป้านุชพยายามที่จะพาเขามา แต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะไม่มา ป้านุชก็เสียดายโอกาสของเขาว่าช่วงที่มีโอกาสทำไมไม่มา ไม่ลองมานะคะ มาศึกษานี่คือคนไทยคนหนึ่งลูกป้านุชนี่แหละ คือกลัวความลำบากนะคะ กลัวความลำบาก คนที่อยู่เมืองนอกทุกคนนะป้านุชบอกได้เลยว่าลำบากทุกคน จะลำบากมากลำบากน้อย แต่ทุกคนอยู่ในเส้นใต้ของคำว่าลำบากทุกคน เพราะว่ายังไงเมืองนอกมันก็ไม่ใช่บ้านเมืองเรา ภาษาก็ไม่ใช่ภาษาพ่อแม่เรา ถูกไหมคะ ทุกคนที่มาอยู่เมืองนอกเนี่ย เป้าหมายแรกก็คือการมาหาเงินส่งให้คนที่เมืองไทยได้ใช้จ่ายกัน ป้านุชก็คนหนึ่งแหละค่ะ ที่แต่งงานกับสามีต่างชาติมาก็ไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากให้เรามา เราก็ต้องคิดถึงอนาคตของคนที่เราต้องดูแลก็คือลูก ถูกไหมคะ ป้านุชเป็นผู้หญิง ป้านุชมีลูกก็ต้องนึกถึงลูก พอลูกก็ต้องคิดถึงแม่ เพราะว่าเราก็ลำบากกับแม่มาตลอด ถูกไหมคะ ช่วงที่เขาต้องขายขนม ขายของลำบากแบกหาบอะไรก็แล้วแต่ ถูกไหมคะ แต่ตอนเนี้ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว ก็คือแม่ป้านุชก็ได้จากไปแล้ว ลูกๆเขาก็โตหมดแล้ว ถูกไหมคะ พอมาถึงตัวเราเรามานั่งคิด กลับเมืองไทยเดี๋ยวนี้ อยู่ยาก อยู่ยากนะคะ บางคนคิดว่า โอ้ย ถ้าเธอคิดถึงอยู่เมืองนอก แล้วเธอจะกลับมาอยู่เมืองไทยเพื่ออะไร คุณอย่าลืมนะคะ การอยู่เมืองไทยอ่ะ หนึ่ง ก็คือเราพูดภาษาเดียวกัน แต่ก็มีหลายอย่างที่คนที่มาอยู่เมืองนอกเนี่ยนะคะ ก็อยากจะย้ายกลับมาอยู่เมืองนอก เพราะว่าคนไทยก็คือคนไทย ยังจะต้องปรับปรุงอะไรอีกเยอะเลยนะคะ ในเรื่องของแต่ละบุคคลนะคะ อันนี้ป้านุชจะไม่ก้าวก่ายไปถึงนะ เอาเล่าในส่วนของป้านุชนะ ตั้งแต่มาอยู่เมืองนอกมาเนี่ย ใช้บริการของโรงพยาบาล ป้านุชแทบไม่เสียสักบาท นะอาจจะเสียน้อยมากนะคะแป๊บหนึ่งของมาส่งแหละ ก็ป้านุชอยากเมาส์นะคะวันนี้ก็มานั่งอยู่ในห้องออฟฟิศป้านุช วันนี้ได้แดดหน่อยได้แสงหน่อยก็เลย มีโอกาสได้มานั่งคุยในห้องดีกว่า นะคะก็เนี่ยค่ะก็เลยมาปรึกษากับ พี่ทอมว่า บั้นปลายชีวิตเราจะเอายังไงกันดีนะคะ เพราะว่าหนึ่งตอนนี้ค่าเครื่องบินก็แพงถ้าเกิดป้านุชไปซื้อบ้านอยู่ที่เมืองไทย ก็จะต้องมีคนดูแลถูกไหมคะแล้วด้วยวัย54เข้ามาอีก3เดือนเนี่ย จะขึ้นเครื่องบินไปกลับไปกลับได้สักกี่ครั้งหูก็เริ่มไม่ดีแล้ว คุณเป็นไหมเวลาที่คุณกลับเมืองไทยตอนที่คุณอายุ45ขึ้นไปเนี่ย การอากาศกดดันเนี่ยมันเริ่มมีปัญหากับหูของคุณป้านุชคนหนึ่งแหละค่ะเป็นโดยเฉพาะตอนที่มันต้องแบบกำลังแลนลงสนามบินเนี่ยหูนี่ เป็นอะไรที่ปวดมากกลัวหูแก้วหูแตกเหมือนกันนะคะเพราะมันเป็นแรงกดดันอากาศ ก็กังวลอยู่ใช่ไหมคะก็เนี่ยค่ะบางทีคนที่ อยู่เมืองไทยเดี๋ยวนี้ ล่าสุดป้านุชกลับไปตอน ไป งานลอยกระดูกของแม่นะคะ แล้วก็ ดูการจราจรเมืองไทยไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยแค่เดือนเดียวนะ ยังมีความรู้สึกคิดถึงแคนาดาเลย พูดตรงๆนะคะอย่าโกรธกันนะคะเพราะว่าความคุ้นเคยนี่คือบ้านของป้านุชที่หนึ่งละ นะคะถ้าจะดีมากเลยถ้าเกิดลูกคนใดคนหนึ่งเขาอยากจะมา แต่สุดท้ายเขาก็มีครอบครัวกันแล้ว เราก็จะไม่บังคับเขานะคะก็อยากให้เขามีความสุข ดูแลตัวเองมีงานการทำที่ดีแต่ตอนนี้สังคมและธุรกิจ อยู่ยาก นะคะอยู่ยากแล้วด้วยวัย50ของป้านุชเนี่ยถ้ากลับไปเมืองไทยตอนนี้ยังคิดยังคุยกับป้ากันนะอยู่เลยว่า ถ้ากลับไปแล้วเราจะไปทำอะไรดีจะไปทำอาชีพอะไรดี จะไปยืนขายเครื่องสำอางสมัยก่อนมันก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่อยู่เมืองนอกนะคะอยู่ในรุ่นเดียวกันวัยเดียวกันนะคะ คุณต้องวางแผนชีวิตนะคะคุณต้องเริ่มวางแผนชีวิตหนึ่งคือเรื่องสุขภาพ นะคะนี่คือจะมาแชร์กันไอเดียกันนะคะเรื่องสุขภาพ พอเมื่อวานป้านุชก็ไปออกกำลังกายมาโอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อโซกวันนี้หัวเข่าก็เริ่มเจ็บ ก็เข้าใจว่าหัวเข่านี่เจ็บเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายมันเป็นส่วนของฮอร์โมนกระดูกเราเริ่มเสื่อมนะคะฮอร์โมนที่ทำให้เรามีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นการกินการออกกำลังกายคุณก็ต้องระวังมากขึ้นว่าคุณกินอะไรเข้าไปในร่างกายแล้วน้ำหนักตัวก็จะขึ้น ฮอร์โมนก็ยัง ไม่เข้าที่เข้าทางเพราะเป็นช่วงที่กำลังเปลี่ยน new chapter มนุษย์เข้าวัยทอง นะคะเนี่ยเขาเรียกเข้าสู่วัยทอง การใช้จ่ายเงิน ก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่า เราจะหาเงินหรือเราจะเก็บเงิน ยังไงให้ได้นานที่สุดแล้วใช้ในสิ่งที่จำเป็นมากที่สุด นะคะป้านุชก็ยังเล่นหุ้นเล็กๆนะคะก็ไม่รู้ว่า จะเล่นได้อีกนานสักเท่าไหร่เพราะตอนนี้หุ้นก็เดี๋ยวขึ้น ส่วนใหญ่จะลงมากกว่าไม่ขึ้นนะคะส่วนใหญ่จะลงมากกว่าก็ว่าจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเหมือนกันว่าถ้าเกิดคุณมีเงินเก็บก้อนก้อนหนึ่งนะคะ แล้วคุณอยากให้เงินมันงอกโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยก็คือการเล่นหุ้นเล่นเล็กๆไม่ต้องเล่นเยอะนะคะซื้อทีละดอล2ดอลอย่างป้านุชเนี่ยเล่นดอลนึงอ่ะบางทีหุ้นขึ้นเพราะว่าเงินพวกนี้เวลาถ้าเกิดคุณจะเล่นคุณต้องรู้เลยว่าเงินพวกนี้มันมีการสูญเสียได้เหมือนซื้อลอตเตอรี่คุณเสีย50บางทีคุณอาจจะถูก หรือบางทีคุณอาจไม่ถูก50บาทนี่คุณก็จะหายไปเลยคุณต้องฉุดใจคิดนะคะก็ป้านุชก็จะอาจจะเอามานั่งคุยให้ฟังช่วงที่มีโอกาสและเวลาเหมาะสมนะคะ ก็เนี่ยนี่คือช่องของป้านุชนะคะป้านุชอยากเมาส์นะคะถ้าใครเพิ่งแวะเข้ามาก็ยินดีที่รู้จักนะคะป้านุช เล่าเรื่องประสบการณ์ที่ใช้ชีวิต 23 ปีที่แคนาดานะคะก็เดี๋ยวนี้ก็จะต้องไป ต่อพาสปอร์ตแคนาดาแล้วค่ะก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูว่า ทำพาสปอร์ตที่นี่ต้องไปทำยังไงกรอกเอกสารอะไรมันยากไหมนะคะเพราะการทำพาสปอร์ตที่นี่คือคุณก็ต้องผ่านของการเป็น immigration ก่อนก็คือ PR หรือ Green Card ที่เขาเรียกนะคะนี่ที่ว่าจะมาเล่าให้ฟัง เพราะตอนนี้ immigration ที่เนี่ยที่แคนาดาเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะไม่รักษาคำพูดก็คือถ้าเกิดคุณจะทำเอกสารเข้ามาในประเทศแคนาดาเนี่ย ถ้าคุณเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยเขาอาจจะบอกว่าโอเคการันตีคุณเนี่ยอาจจะประมาณเต็มที่สัก2ปี หรือ3ปีอย่างน้อยอ่ะถูกไหม ของปนุษตอนปนุษมาเนี่ยตอนที่กรอกเอกสารของปนุษประมาณ2ปีกับอีก46วัน เพื่อจะได้เอกสารตรงนี้แล้วไปทำเป็น Canadian Passport นี่ของปนุษนะ นานมากแล้วตั้งแต่ปี2000 2003มั้ง2003ใช่2003 2004พอปนุษเข้ามาช่วงปี2001 2002 2003เรียน2004ก็เรียนแล้วก็จบ แล้วก็ได้ใบหลายๆอย่างช่วงนั้นยุ่งมากนะคะโฟกัสกับตัวเองว่าถ้าเกิดเราอยู่เมืองนอก นะถ้าเราอยู่เมืองนอกเนี่ยเราจะตักตวง โกบโกยอะไรให้มากที่สุด เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดคุณมาอยู่เมืองนอกอ่ะชีวิตทั้งชีวิตของคุณอ่ะมันจะเปลี่ยนไปเลย นะคะ เปลี่ยนไปเลย อาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี หรืออาจจะเปลี่ยนไปในอีกทางหนึ่ง ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าป้านุชก็มีเพื่อนบางคนเนี่ยที่จ้าง ผู้ชายแต่งมา อันนี้ก็ถ้าไม่ได้ยินจากปากเจ้าของเรื่องก็อันนี้ก็ไม่อยากจะเชื่อนะคะ เพราะป้านุชเนี่ยแต่งมา แต่งกับสามีต่างชาติมา แต่เพื่อนบางคนที่รู้จักสมัยก่อนเขาบอกเขาต้องจ้างผู้ชาย แต่งเขามาเพื่อเขาจะได้มาอยู่ต่างประเทศ ก็มีหลายกลุ่มหลายกลุ่มนะคะ เราก็ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาแล้วกัน ก็เราก็แปลกใจว่าโอ้มันมีแบบนี้จริงๆเหรอ ป้านุชคิดว่าตอนนี้มันก็ยังมีอยู่แต่อาจจะยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ มานั่งคิดว่าเสียดายเนาะทำไมลูกสาวป้ามันไม่คิดฉลาด คิดได้ แต่อย่างว่าแล้วเขาโตแล้วความคิดเขาก็อาจจะ กลัวในสิ่งที่ไม่สมควรกลัวนะคะ เราก็เลยว่าโอเค ถ้าอยากมาก็เขียนจดหมายมาบอกแม่ก็แล้วกันก็แค่นั้นเองจบ ตอนนี้ป้านุชอยู่กับพี่ทอมอยู่ที่แคนาดา อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เรารู้สึกว่าโอเค ตอนแรกว่าถ้าแต่งกันเมื่อไหร่ ก็จะย้ายไปอยู่สเปนกัน ที่คิดเอาไว้นะ เพราะอย่างน้อยหนึ่ง สเปนเนี่ยมันมีอากาศร้อนเหมือนประเทศไทย เพราะว่า พี่ทอมเนี่ยเขาอายุมากกว่า เขาก็ไม่อยากจะมากวาดหิมะช่วง winter ป้านุชคนหนึ่งก็ไม่กวาดนะคะ ตอนนี้เราก็ยังตกลงกันไม่ได้ว่าถ้าเกิดอายุมากขึ้นเลยสัก 70 พี่ทอมเนี่ยเขาจะ 70 ก่อนป้านุชแน่นอนอยู่แล้ว เขาก็ไม่อยาก จะมากวาดหิมะ เพื่อให้หัวลงหัวไหล่ คนอายุเยอะอยู่เมืองนอกแล้วมีหิมะนี่ไม่ค่อยสนุกนะคะคุณ <laughs> เดี๋ยวถ้าหิมะลงเมื่อไหร่ เดี๋ยวป้านุชจะมาทำคลิปให้ดูว่าหิมะที่เนี่ยตกเยอะขนาดไหน แล้วการใช้ชีวิตที่เนี่ย ที่แคนาดาเนี่ย ซึ่งคุณอยู่เมืองไทยเนี่ยคุณโชคดี แต่ก็สมัยนี้น้ำท่วมอีก เมืองไทยน้ำท่วม บอกอยู่ตรงไหนมันจะมีความสุขบ้าง พอมานั่งทำสมาธิว่าอยู่ตรงไหนมันก็ไม่มีความแตกต่าง นอกจากตัวเราต้องคิดว่าอยู่ตรงไหนแล้วเรามีความสุข นะคะ บางทีบางครั้งเนี่ยไม่ต้องมีเยอะ ขอแค่มีพอที่เราให้เรามีความสุข ก็เลยตัดสินใจกับพี่ทอมว่าโอเคเราก็จะอยู่ตรงนี้แหละ แต่อาจจะ 6 เดือนเราอาจจะไป เมืองไทย หรืออาจจะไปสเปน หรือไปประเทศที่ร้อนๆ มีอากาศร้อนๆ โดยที่เราไม่ต้องกวาดหิมะกัน ก็ยังเลือกสถานที่ไม่ได้ แต่ถ้าวันไหนเห็นป้านุชทำคลิปออกต่างประเทศก็คงนั่นแหละค่ะ เพราะก็คงอีกไม่นานนะคะ เพราะว่าพี่ทอมเขาก็จะปลดเกษียณละ ฉะนั้นก็ยังคิดอยู่ในใจว่าการที่อยู่เมืองนอกเนี่ย มันก็มีข้อดีหลายๆอย่างนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเหงา ทุกคนเหงาหมด ป้านุชก็เหงานะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดเราไม่มีครอบครัว ไม่มีครอบครัวที่แบบครอบครัวครอบครัวจริงๆอะนะคะ มันก็จะรู้สึก คิดถึง แล้วถ้าเกิดคุณเป็นแม่เป็นพ่อเป็นแม่อย่างเงี้ยลูกเราอยู่ประเทศหนึ่งเราอยู่ประเทศหนึ่งเราก็ ลูกเราเป็นไงบ้างเนาะเขาจะคิดถึงเราไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยัง เขาก็ไม่ใช่สบายเพราะว่าดูจากตอนนี้นะคะประเทศไทยงานการก็หายากเงินทอง ก็หายากนะคะป้านุ้ยยังคิดในใจว่า ถ้าเรากลับเมืองไทยงวดเนี้ยเราจะต้องมีเงินเท่าไหร่ เพื่อจะไปใช้ที่เมืองไทยเดี๋ยวนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือชามหนึ่งไม่ใช่5 บาท10 บาทเหมือนสมัยก่อนแล้วเห็นป้ากันนะพูดอยู่แล้วก็โอ้เนาะค่าตั๋วเครื่องบินก็แพงแพงนะคะค่าตั๋วเครื่องบินไม่เท่าไหร่การนั่งเครื่องบินไปไกลๆอีก20 กว่าชั่วโมงเงี้ยไม่รู้ว่าป้านุชกับลุงทอมจะไหวไหมก็เนี่ยค่ะก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ว่าถ้าเกิดคุณคิดอยากจะมาอยู่เมืองนอก ถ้าคุณเข้ามาได้ ก็ให้รีบทำเอกสารนะคะรีบทำเอกสารรีบตั้งเป้าหมายชีวิตเลยว่าถ้าคุณจะออกมาอยู่ ต่างประเทศ เป้าหมายชีวิตของคุณคืออะไร แล้วประเทศนั้นๆคุณสามารถ ทำอาชีพอะไรได้บ้างโดยเฉพาะอาชีพที่เป็นธุรกิจของตัวเอง นะคะเพราะว่าหนึ่ง คุณไปเป็นลูกจ้างเขาสมัยเนี้ย มันน้อยมากแล้วนะคุณ มนุษย์เพิ่งไปเห็นคลิปของคนไทย ซึ่งออกมาอยู่ต่างประเทศก็เป็นดารานะคะเขาก็มาเปิดร้านอาหารไทย มาเปิดบาร์แล้วก็มาร้องเพลง เราก็เลยเดี๋ยวนี้เนาะสังคมเมืองไทยที่เป็นดาราไทยเขาก็ต้องเอาตัวรอดกันหมดทุกคนอย่านึกว่าเราเป็นคนธรรมดาเราไม่เอาตัวรอดเลยดาราเขาก็ยังต้องเอาตัวรอดและขายของออนไลน์ก็ตั้งเยอะแยะ ป้านุชก็ยังคิดอยู่นะว่าป้านุชจะขายอะไรออนไลน์ดีนะคะหรือจะมาแนะนำการนวดไทยออนไลน์ แล้วผ่านโดยการ ให้คุณบริจาคเงินป้านุชดีไหม หรือยังไงดีป้านุชยังคิดอยู่ในใจ ก็นะคะก็เลยอยากจะช่วงนี้ก็ออกมานั่ง เมาส์นะคะประสบการณ์ชีวิตอยู่เมืองนอกมีหลายเรื่องเลยค่ะอยากจะแบ่งปันให้ฟังนะคะก็นี้ก็เอาเรื่องสั้นๆแล้วกันนะคะช่องป้านุชก็ประมาณนี้นะบางทีก็แบบ มีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะการทำอาหารสุขภาพการเดทผู้ชายออนไลน์นะคะแล้วก็ประสบการณ์หาอพาร์ตเมนต์นะคะก็ทุกคนติดตามช่องได้นะคะในช่องของป้านุชเดี๋ยววันนี้ก็จะไปลงทำขนมต่อนะคะก็ฝากช่องด้วยแล้วกันนะคะวันนี้ก็อยากจะมาเมาส์ สั้นๆว่าการวางแผนชีวิตบั้นปลาย วัย50ป้านุชคิดว่า คงไม่กลับไปอยู่เมืองไทยแล้วค่ะ คงจะอยู่ที่เมืองนอกเนี่ยแหละค่ะ เพราะอย่างน้อย ป้านุชมีเงิน ไม่รู้นะ จะมีเงินหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้พยายามหาเงินโดยการทำช่อง YouTube อยู่นะคะ ก็ยังกลัวอยู่ว่าถ้าเกิดอายุ 80 ไปแล้วเนี่ย ป้านุชจะมีเงิน ไปอยู่บ้านพักคนชราหรือเปล่า เพราะเมืองไทยก็แพง ที่นี่ก็แพง ก็มีความกังวลเล็กๆนะคะ แต่บางทีเขาก็บอกว่าอย่ากังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ฉะนั้นปัจจุบันป้านุชยังมีสติอยู่ก็จะทำช่อง YouTube ไปเรื่อยๆ บางทีช่องป้านุชก็อาจจะหายไปบ้างนะคะ ก็ไปทำคอนเทนต์ ไปตั้งสมาธิเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์นะคะ ก็ประมาณนั้น ก็ฝากช่องด้วยนะคะ ถ้าใครฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ อันไหนที่เป็นประโยชน์นะคะ เป็นสาระก็ฝากแชร์ให้น้องๆ รุ่นน้องๆนะคะ เกี่ยวกับการแต่งงานต่างชาติมา ก็เดี๋ยวป้านุชก็จะมารีวิว นะคะ return information ใหม่ เพราะว่าป้านุชเข้าไปทำการบ้าน เข้าไปดูนั่งบ้านตัวเองหน้าช่องตัวเองเกี่ยวกับพวกที่สำคัญจริงๆ การแต่งงานกับสามีต่างชาติมาเนี่ย เสียงมันจะหายไป เพราะว่าช่องของป้านุชช่วงก่อนๆเนี่ย ป้านุชเพิ่งเริ่ม บางทีบางเพลงเขาไม่อนุญาต ก็ลบทั้งข้อมูลและทั้งเสียงเพลงไปเลย ก็เดี๋ยวว่าเรามา renew redo ใหม่ดีกว่านะคะ เผื่อช่องจะได้เป็น professional มากขึ้น ยังไงก็ขออภัยที่ช่องที่ก่อนๆที่ไม่มีเสียงไม่มีคุณภาพนะคะ จากวันนี้ก็เดี๋ยวจะปีใหม่ละ เดี๋ยวก็จะมีการพัฒนาช่องไปเรื่อยๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องป้านุชด้วยนะคะ ว่าป้านุชจะมานำเสนออะไรในอนาคตในปีใหม่บ้าง โอเคนะคะ ก็ วันนี้แค่กินนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวแป๊บนึง